สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวผู้ดำครับ
มาค่ะ มาลองเลาะป่านี่กะอาจจะเป็นงานอีหยังก็ล่ะ เทื่อสุดท้ายแล้วเนาะ เพราะว่าหน่อไม้มันเริ่มบ่ออกแล้วค่ะ สาวเฉิ่มก็เลยสิพาพี่น้องค่ะ มาเลาะเบิ่งว่าเพิ่นจะยังออกบ่เนาะค่ะ พามาก่อหน่อไม้เด้อค่ะ ก็เสียเข้าป่าเข้าดงก็ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก่อนเนาะ สาธุ ลูกหลานมาขอกินเงินมาเด้อ ปกป้องคุ้มครองให้สุขๆ มันๆ ไปนะคะ อยู่แหนงเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง แหนงที่เพิ่นเกิดอยู่สูง แต่ว่าก็ยังงามยังใหญ่ดีอยู่ พุ้นน่ะ เห็นปะ
ครับ
เห็นปะ
เลย โอ้ เดือดดีเลย
เกิดอยู่เราบ่หันจงไว้เด้ แล้วเนี่ย แหนงน้อย แหนงน้อย แต่ว่าอ่อนดีก็เอาได้เลย เพราะว่าบ่มีแล้วเด้พี่น้อง
เบิด
หมดแล้วล่ะปีนี้ก็ได้ ที่จริงก็ว่าสิบ่ได้มาอีกเด้ แต่ว่าก็พอไปเบิ่งซะหน่อไม้หมดเนาะ หน่อไม้เฮาก็หมด หน่อไม้สิหมดแล้วพี่น้อง เพิ่นสั่งเข้ามาก็เลย ไปสวนในหัวดำมาเลาะเบิ่ง ฝนก็สิตกนะพี่น้อง เห็นบ่ หน่อยังงามๆ อยู่
ไป
หน่อตัวนี้งามเนาะ
นี่ครับ
หน่องามอยู่ค่ะ เห็นบ่ งามงามอยู่เด้
ถูกแล้ว สีเหนียวยากเลยเนาะ สีนี่
มันสีก มันก็มาคาอยู่ร่องนี่
โอ้ งามไป หนึ่ง นี่หน่อหนึ่ง พุ่นอยู่กลาง
ว่าแม่นหน่อดิ
อยู่กลางพุ่น
แม่นหน่อนี่
บ่แม่น เอาละ โอ้ กอยังหลายอยู่เนาะ
เดี๋ยวก็
พุ่นอีกหน่อหนึ่ง
บ่เข้าใจว่าไม้กอนี่บ่ลง ส่วนเฮาตัดเอาบ่ได้จังวะ มันก็เลี่ยมนี่
ถูกแล้ว นี่เนาะ นี่เนาะครับ
ถูกละ ยากกันก่อ ไม้ก่อบ่ดีนี่แฮงยากเด้ค่ะ
ครับ
งาม
หนึ่ง
ๆ อ่อนๆ
สอง นี่ สองไป
ค่ะ นี่แหละพี่น้องได้มาหาเล็มเอา คันแต่ว่าแหนงนิดหน่อยที่ว่าเขาจะไปต้มกินบ่ หลายอยู่เด้ คันแม่นว่าหั่น สาเสียไปต้มเนาะเธอเนาะ
ถูกละ ม้วนครับ ม้วน
ค่ะ
ครับ
หาเลาะเก็บแหนงพี่น้อง
งามดี
คอยหาไปพี่น้องมึงเด้ ได้อยู่เด้ค่ะ คันเป็นจังซี่กะ กระสอบหนึ่งกะบ่โดนอยู่เด้ คือสิบ่ได้หน่อใหญ่หลายกะ แต่ว่าหน่อยังตันยังงามอยู่นี่ เห็นบ่ ดูพี่น้องพุ่นน่ะ
งามแล้วเนาะสิ
ตำหน่อออกใหม่พุ่นแล้วเนี่ย นี่ดู คันสิถิ่มบ้าง เสียดายเด้อ่อนๆ เดี๋ยวฮ้อนกันเด้อค่ะ
ครับ ได้สิเบิดแล้วฮะ ตันดี
บ่ แหนงมันบ่ได้โกนเด้นะค่ะ อยู่ เพราะว่าเพิ่นหัวตะปงแหนงใส่เห็นบ่ เนี่ย ซ้ำหน่อไม้ออกใหม่เลยล่ะ
เอา ไปครับ
เนาะ
งามสิ ข้างหลัง
ใช่ละ
พุ่น
ค่ะ ดีอยู่นี่ เห็นบ่
สอง
หันหน้าเธออีก นี่นะ
นอน
สาม
ตอนนี้
ตัดกันค่ะ พี่น้อง ได้สามหน่อค่ะ ก่อนนี่ หน่องาม
กอแดงตัวนี้ก่อนนี่ ระวังมือ
อ๋อ
มีดเราเด้อ
มีดอ่อนเด้ อ่อนนี่สู้แข็งบ่ได้ที่ย้ำหัน เพราะว่าเพิ่นเหนียว อ่อนดีเด้อ แต่ว่านอก่อนนี้มันเป็นก่อนออันหยังก่อ
สัน
คอสั่น
สอง นี่ โอ้ ขาดแล้วตัวนี้ จับเอาเลย นี่
งามคัก
สอง
สองค่ะ
นี่มันเป็นข้อสั้นเนาะ อันนี้เนาะ
ข้อสั้น แต่ว่าหน่อไม้อ่อนดีพุ่น คันได้จั่งซี้ ปึ๊ดเดียว อ่อนดีนี่ เสียดาย
ไป
ไม้สะเสริมหักค่ะ เกินนิดเดียว โอ้ย หาตัดออก ดูพี่น้อง
หน่อใหญ่ครับ ไป
หน่อใหญ่ค่ะ เสร็จแล้ว
นี่ ทางหน้าเทินนี่ ครับ โอ้ ได้ไม้ดีละ ก้อยดี ไม้ดีละ
เฮ็ดเอาไม้ ไม้เกาะเตรียมมาหัก โอ้ย คือไปลงในหั้น
เออ ระวัง ระวัง สองหน่อครับ หน่องาม
เอางาม ค่ะ งาม
ไม่ใช่ว่าเป็นหน่อไม้นี่ ไม้ครับ
ไม้ตกใส่ตามัน อันตราย
หน่องามดีเนาะ หน่อนี้
เครื่องสีกได้อยู่ ตัดสั้นโพดแล้ว
อย่างดีเนาะ สอนหน่อไม้หน่อย
ค่ะ
ครับ
หน่องาม หน่อใหญ่หน่องาม โอ้ย ตรงแตกเปล่า เก็บไว้ดีๆ กัน <laughs> พี่น้องสิเห็น ปาดสิอยากเบิ่งติค่ะ มันสิเผลอเด้อค่ะ คันหลงเผลออย่าเบิ่งเด้อพี่น้อง ฝนก็ตกมิบแมบมิบแมบนะ
แดดออกตก แดดออกตก
นี่ หอนคือกันพุ้นน่ะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ เบิ่งเด้อพี่น้อง อ่อนๆ เด้อนี่ นี่ บ้องเพิ่น สอนบ่พุ้นน่ะ
ไป
ไหน กลางๆ สิล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่เห็น
แล้ว
งามค่ะ ดูพี่น้อง กับตาบอดพุ้นน่ะ จึ๊กเขานี่ ได้บาดแผลเลย
พี่น้องเห็นหน่อไม้บ่ หน่อใหญ่
ใหญ่
หน่องาม แต่อยู่กลาง ไม้แง่ขึ้นไปแล้ว อ่อนๆ เลยนะเธอ
เดี๋ยว
ขอบคุณอยู่ใน หน่องาม
ไม้เฮาน่ะ แตกออก แตกออกแล้วบัดน่ะ
ครับ โอ้ อ่อนดีนะ
อ่อนดีเนาะ ไม้มันเพิ่งขึ้นอัน
หลีอยู่กลางเลย
มันหลีอยู่กลาง เฮาบ่เห็น เอายังไง
ระวังข้างหลัง
เพิ่น
จับไปเลย
มันเป็นแหนงค่ะ หน่อแท้ๆ
ครับ ระวัง
ค่ะ
ครับ ตกแล้ว เบิ่งก่อนนี่
หน่องาม
หน่อตันดี
โอ้ บ่เผื่อใจไว้ว่าสิบ่ได้ฮอดกระสอบซั่น หน่อไม้ก็ยังงามๆ อยู่พี่น้อง หาไปหามาสิเต็มกระสอบอยู่เด้อนี่ เกินคาด เกินคาดไว้ คาดไว้ว่าเพิ่นบ่ออกดอก สิมาเล็มเอาแหนงซุม พอเอาแน่ซั่น ไปได้มีแต่หน่อล้วนๆ พุ้นน่ะ เนาะ ซุมเพิ่นอยู่กลางหั้นนะเธอ
งาม
ซุมเพิ่นตอนเฮามาแล้ว
บ่เห็น
เฮาบ่เห็น เพราะว่าเพิ่นออกอยู่กลาง บัดนี้ มารอบนี้เพิ่นสูงขึ้น เพิ่นก็โผล่ก่อขึ้นมา
เบิ่งหน่อ
ยังมี ยังมีพุ้นน่ะ
กันมัน
โอ้ กัน
กัน แล้วก็ยืดนะ
ไข่อยู่
ไป
อ่อนเนาะ บ่มีเหลี่ยม เอาใหม่
อ๋อ นี่
หักเอาแต่ขี้เหล็กเนาะ น้อยๆ อ่อนๆ นี่แหละว่าสิ ครับ เหลือส่ำนี่ค่ะ มาเอา เพราะว่ามีดวงใด ซื้อมาก็ต้องได้เฮ็ดทุกอย่างอีหลี ทั้งตัดไม้ตัดไหลถางป่าเนาะ เอาให้คุ้ม ดวงหนึ่งดวงหนึ่งเอาให้คุ้ม เอาไม้อ่อนอ่อนเด้อพี่น้อง อ่อนดี ดู ไปค่ะ ไปพูดอีกอยู่
สอง งามนี่นี่ พี่นอน นี่นอนนี่ครับ สีงามนี่นอนสิ
นอแท้
ตกแล้ว ระวังเด้อ ครับ เต็มซอยไปรีบนเชียว
เต็มแล้วเด้นี่พี่น้อง เล็มไปเล็มมาจะได้เต็มสอบอีหลี เห็นบ่ ติดตัดไปนำค่ะ หน่อไม้ยามนี่ มาฮ้อนก็บ่ไหวค่ะ คันบ่ฮ้อนพี่น้องแฮงบ่เห็นสัตว์ซ้ำเนาะ เห็นแต่เกาะ มาเบิ่งตอนสาวเฉิมฮ้อนนี่ล่ะค่ะ สิได้รู้ว่า สิได้เห็นว่าสาวเฉิมได้หน่อยหรือได้หลายเนาะ แหนงเพิ่นค่ะ นี่ นี่หน่อย แต่ว่าอ่อน ไปปอไปซ้อมแล้วก็น้อยๆ แต่ว่างาม ถุงนึงก็ได้หลายหลายเด้ค่ะ
ไป ยังบ่เบิดเถอะ
นี่หน่อหนึ่ง
สอง งาม
นี่ สาม
ทางอีกหน่อย
นี่
อยู่ข้างกันอีก
มา มา บ่เอา
นี่มันขึ้นมาอีก เห็นบ่เนาะ นั่น บังหน่อยเดียวก็บ่เห็นเนาะ
มึงดู มึงดู มันเป็นหมด
ฮ้อนไปเรื่อยครับคุณ กอนี้ก็งาม
หาเนาะ
ไปครับ สองตัวนี้
นั่นมันตกใส่
สามเนี่ยยังบ่
เอาแล้วหันมาตก
น้อยนี่เนาะ ตัวนี้หน่อหนึ่ง สอง
หน่อนี้ก็เอากัน
สาม
สามหน่ออยู่ หน่องาม
ๆ ปันดีแล้ว
ค่ะ
นี่หน่อหนึ่ง
นี่ต้องเป็นหน่ออยู่นี่
ครับ มาให้ฝน
โอ้ย ฝน
เราตำเลย เราตำแล้วนะ เราตำเราฮ้อน
ตาย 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 จะได้ออกไป
โอ้ย มาฮ้อนซะ ฝนบ่ย่านครับ ย่านฟ้า
ไปเทื่อฟ้าเหลื่อม นี่
เพราะบ่เห็นครับ อยู่ในกลางป่า
นี่ค่ะ โอ้ยฝนก็มาจ้ะ
เหลืออีกหลายครับ
เพราะว่าสาวเสริมบ่อยากมาดู อยากเว้นโดนๆแล้วก็ค่อยสิมาสินะเนาะ ให้เพิ่นขึ้นคักๆ
คุณได้นะฝน คุณฟังเสียงเอาพี่น้อง นี่แหละอุปสรรคการหาหน่อไม้ยามนี้
ยามแล้งก็บ่มีหน่อไม้
ยามแล้งก็บ่มี
ยามแล้งก็มีแต่นอกกระซ่าน้ำนา ก่อก็บ่มีละ
บ่มาก็ขึ้นฮอดเพิ่น
สาวมาก็ได้อีหลีเด้ล่ะค่ะ บางในเต็มกระสอบละ
ออกเลาะเป็นนี่แล้ว เอา
เอาเต็มแล้วค่ะคุณ
เต็มสอบอีหลี ยูเรียครับมื้อนี้
ดู หน่อไม้ก็ยังได้หลายอยู่เด้ค่ะ บ่แม่นได้น้อยๆเด้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
ฮ้อนละงาม
งามงามหน่อไม้พี่น้อง เอาค่ะ
สอบยูเรีย
เบิ่งก่อนว่าฝนสิเซาบ่พี่น้อง เอาละเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้สาวเสริมก็เสียไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ ฝนก็มาไล่เบิ่งดูมืดตึ๊บในกอไผ่ค่ะ นั่นแหละก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวนะ สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ